ทุกคนดูนะครับ ความปึกของมัน ไปไหนมาตัวเอง
หาแม็
ฮะ
หาแม็ หาแม็
แมทแล้วเจอไหม
ไม่เจอ
แล้วตัวเองหยิบออกมายัง
เขาหยิบออกมาแล้วแต่เขาหาไม่เจอแล้วทีนี้เขาคิดว่าในรถมันมีเขาก็เลยมาเอาในรถแทน เนี่ย
ไม่แล้วตัวเองไปวางไว้ตรงไหนตัวเองลืมไว้ตรงไหนหรือเปล่า
แล้วมันไม่มี ว่าลิซีมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ฮะ
ลิซีอยู่ตรงนี้ได้ไง
ก็ของตัวเองไงตัวเองวางไว้
เขาไม่วางเขาไม่เคยวางลิซีไว้ตรงนี้
ไม่เคยวางยังไงก็มีตัวเองนั่งอยู่คนเดียวรถคันเนี้ย
แล้วมันไม่เขาไม่เคยเอาวางไว้เขาไม่เคยลืมอะไรดังนั้น
เอาแล้วตัวเองวางไว้เองตัวเองลืมเองก็ตัวเองก็มาหาเรื่องเขาเนี่ยแล้วเจอแมสยังเจอแมสยัง
ไม่เจอ
ทำไมไม่เจอ
เราไม่เจอเราไม่ซีของใคร
ไม่รู้
ขอทานหน่อยได้ไหม
เออ
ของมึง
ไม่แล้วเจอแมสยังเนี่ย
ไม่เจอแล้วมันเอาอันใหม่ก็ได้เนี่ย
<laughs> เออตัวเองดูที่คางตัวเองไงดิ
อุ้ยจริงๆนะ